เราจะไปโรงพยาบาลสัตว์คลองสองนะครับทุกคนพาโทโก้ไปฉีดวัคซีน
ข้างล่างมันมี ฉีดเข้าในรูตูดครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะพาโทโก้ไปฉีดวัคซีนนะลูก
เนี่ยเราก็เตรียมอาหารไปด้วยนะเผื่อดื้อนะแล้วก็นี่เป็นที่กินน้ำให้โทโก้ครับแบบพกพาครับเวลาน้องหิว ใส่ไปเลย
นี่เป็นกรงโทโก้นะกรงเวลาเดินทางเพราะตอนที่โทโก้เดินทางมาจากเครื่องบินก็เป็นกรงนี้
แต่ตอนนี้ ใช่แต่ตอนนี้เริ่มเล็กแล้ว
ไอ้ขาวๆนี่มันต้องเอาติดกับกรง
พอใส่แล้วก็ บีบตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไป นี่
ถ้าอุ้มแล้วโทโก้ดิ้นก็ต้องมาอยู่ในกรงเหรอลูก
ใช่ แล้วต้องใครต้องมาอยู่ด้านหลังนี่โตโก้ไงนั่งรอเลยเหรอ เนี่ยครับโตโก้นั่งตรงกลางนะเพราะแอร์มันมาตรงนี้ นี่โตโก้อยู่บนรถ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ได้เอาไปจับ
นั่งกับพี่ จับ
โตโก้เห็นนู่นไหมนะนั่น เคยเห็น เราจะไปโรงพยาบาลสัตว์คลองสองนะครับทุกคนพาโตโก้ไปฉีดวัคซีนครับผม
ข้างล่างมันมี
ใช่ไหม
ของไปแล้วหนึ่ง
แล้วก็อย่ากัดด้วย
นี่ก็ดูเหมือนจะเต็มรถเลยอะ นี่ขนาดยังไม่โตนะเนี่ย
ถ้าโตมันก็
นุ่มมากครับทุกคน โตโก้ไม่
ใช่ถ้าโตก็เป็นคนหนึ่งเลย
อะไรเนี่ย
ผมก็อยากเห็นอาการของ โทโก้นะครับว่า เขาเนี่ยจะเป็นยังไงตอนที่ไปฉีดวัคซีนนะครับจะเห่าไหมจะกลัวไหม
อันนี้เลบอนไปฉีดวัคซีนเลบอนกลัวไหมล่ะ
ไม่ครับเลบอนแค่ แบบธรรมดาธรรมดา
ก็ไม่เคยเห็นหมาฉีดยาเลยใช่ไหม
ฉีดเข้าในรูตูดครับ
ดูที่ไหนหมาฉีดในรูตูดไม่ใช่ไอรูตูดนั้นเขาเอาประหลอดวัดไข้เสียบเข้าไปในรูตูด
Oh yes, Daddy.
หมาเนี่ยเขาจะวัดไข้ว่ามีไข้ไหมคือต้องทิ่มไปในรูตูดครับ ถ้าพ่อจำไม่ผิดเขาน่าจะฉีดตรงที่ขานะลูก
อ๋อใช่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  ตอนนี้เราออกจากหน้าหมู่บ้านแล้วหน้าหมู่บ้าน ก็มองอยู่เฮ้ยนี่มันที่ไหนอ้าย อู้ตอนนี้เราก็ต้องไปดูอาการโทโก้ครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะ
นี่ไงรักษาสัตว์
ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับแล้วก็นี่ โตโก้หลับ โตโก้หลับครับทุกคน
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลสัตว์แล้วนะครับเนี่ยนัดต่อไปวันที่8ก็คือวันนี้วัคซีน5โรคคือครั้งแล้วเราฉีดที่อุบลมาเนี่ยมันก็จะมีบอกในวัคซีนหมาเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาจะติด
เหมือนของคนเลย
ใช่ต่อไปก็จะเป็นเนี่ย มีโรคอะไรมั่งไวรัสตับอักเสบ มีวัคซีนรวม อะไรแบบนี้โอเค
ครับผม
เลวันอยากเห็นมากใช่ไหมว่าหมาเนี่ยเขาฉีดวัคซีนยังไง
ใช่ครับ
ผมอยากรู้มากเลยตอนเนี้ย
ทำไม
อยากรู้ว่าเมื่อกี้คุณเกาไข่ทำไม
ก็ผม
มันคันหรือมันฟินเอาจริง
มันฟินฟินฟิน
มันฟิน อะไร โทโก้รู้ไหมเนี่ยพ่อพามาฉีดวัคซีน
เฮ้ยแต่โทโก้คือนิ่งกว่าที่คิดเอาไว้คิดว่าจะหมดขนมไปเยอะแทบไม่หมดเลยครับ
ฝึกนั่งรถ
ถือว่าเก่งมากโทโก้เก่งว่าเก่งมาก
โทโก้ยิ้มหน่อย
เฮ้ย
ขอบคุณครับป๊าป๊าพาโทโก้มาเที่ยวใช่ไหมครับ โทโก้ตื่นเต้นว่าพ่อพามาเที่ยวแต่ชั่งน้ำหนักอ่ะคิวพาน้องไปชั่งน้ำหนัก
ว้าวน่าจะ1 โลกว่า
5 โลแหละ
โก้ชั่งน้ำหนักกันครับ ตอนนี้
โอ้6 โลแล้ว
6 โลเลยเหรอเนี่ย ประมาณ6 กิโลครับไม่น่าเลยที่อุ้มแล้วหนักขึ้นเยอะ
6 โล
6 โล
อุ้มแล้วค่ะ
ครับ
ใครนะ
อ๋อมีวัดไข้วัดไข้เขาทำอะไรมาครับเนี่ย
เหยียบก้น
เหยียบก้นเห็นไหมคิว
นะ
มันต้องเสียบไว้นานเลยใช่ไหมครับ
แค่นี้นะเสร็จแล้ว100
กินน้องบอกน้องเก่งมาก
โทโก้เก่งมาก
ฉีดแล้วเร็วมากเลย เสร็จแล้วครับฉีดกี่เข็มแล้วเนี่ย
เข็มเดียว
เข็มเดียว
เวลาป้อนยาหมานะ
ครับ
จับทางด้านบน
จับด้านบน
เหมือนปิดตามันอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็บีบเอา เนี่ย ริมฝีปากมันเข้าไปปุ๊บมันก็จะปิดไม่ได้แล้วเราก็หยอดเข้าไป อันนี้มันติดมือออกมาเนี่ยหยอดเข้าไปให้มันสุด
อ๋อเก่งมากครับ อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่กินนะฮะใช่ไหม
มันจะขมไง
อ๋อ โอเค
แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะ ล่อมันด้วยอะไรที่มันอร่อยอร่อย
อะไรครับ
อันนี้เป็นเจลยาบำรุง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างอร่อย
อร่อยขออีกได้ไหมครับ อร่อยมากเลยครับ เสร็จแล้วครับโทโก้เก่งมากครับ โทโก้
ใส่มือแล้วก็ให้น้องกิน
เก่งมากเลย
ไม่ต้องหักไม่ต้องหัก
เมื่อกี้นี่ที่เราทำไปมีอะไรบ้างครับฉีดยาเมื่อกี้ก็คือวัคซีน5โรค
ใช่
แล้วก็มีที่กินอันหลังมาก็คือที่เป็นเม็ดก็คือยาถ่ายพยาธิใช่ไหมครับ
ใช่
ก็
ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตัดขนตรงอุ้งเท้านะ โอเคนะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็พาโทโก้ไปฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะครับเข็ม2บอกเลยโทโก้ไม่ร้องไห้ไม่เห่าไม่อะไรเลยนะ
ยังไม่รู้ตัวเลยว่าโดนฉีดอ่ะ
คือที่เห็นก็คือไม่มีเสียงไม่ร้องไม่แอะอะไรเลย
ใช่
ใช่
ใช่คือเหมือนน้องไม่รู้ตัวว่ามาทำอะไร
ใช่ คุณหมอก็ทำเบาอยู่นะ
ใช่
แล้วเขาก็มีวิธีให้ป้อนอะไรของเขาโดยที่โทโก้ไม่งับมือไม่อะไรเนาะ
ใช่
แล้วโทโก้ก็
ใช่แต่ตอนมันวัดไข้มัน
เจ็บมากเลยกะ
มันมีอะไรไปแหย่ตูดมันคงจักจีโอ
ส่วนก้นมันเนาะ
ปกติ
เคโทโก้เก่งมาก
ได้รับวัคซีนโควิดไปด้วยนะคะ
เวอร์
มีวัคซีนโควิดด้วยโคโรนา
โคโรนาของหมา
โอเคเราไปให้รางวัลโทโก้ด้วยการพาเขาไปช้อปปิ้งที่ร้านอาหารหมากันไหม
ดีครับแต่ว่าเราไม่เอาขายจุมา
โอเคงั้นไปกันเลย